จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่สี่สิบสี่ ในวันที่ทัพตงหลินออกเคลื่อนพลมุ่งหน้าสู่อวินฉางอย่างเป็นทางการ คือวันที่เหอเสียอำลาองค์หญิงเย่าเทียนเร่งออกเดินทางจากเมืองหลวงมุ่งหน้าสู่ชายแดน กำลังทหารส่วนใหญ่ของอวินฉางได้รวมพลกันอยู่ที่ชายแดนเพื่อรอรับคำสั่งอยู่แล้ว จะขาดก็แต่จอมทัพผู้เรืองนามสถานสี่ทิศ สามารถปลุกขวัญกำลังใจของเหล่าทหารให้ไม่หวั่นเกรงต่อฉูเป่ยเจียแห่งตงหลิน ก็เหมือนเช่นที่มีเพียงเจิ้นเป่ยหวางเท่านั้นที่สามารถโจมตีเสี่ยวจิ้งอานหวางแตกพ่ายได้ เหล่าผู้คนของอวินฉางต่างเชื่อว่ามีเพียงเสี่ยวจิ้งอานหวางเท่านั้นที่จะสามารถนำทัพอวินฉางไปต่อสู้ตัดสินแพ้ชนะกับฉูเป่ยเจียในสมรภูมิได้ ผืนธงบดบังผืนฟ้าเสียงกลองศึกดังสะเทือนทั่วผืนฟ้าเช่นเดียวกันเพียงแต่ขาดความปวดร้าวไปหนึ่งส่วนเพิ่มความฮึกหาญมาหนึ่งส่วน เหอเสียสวมชุดเกราะจอมทัพใหม่เอี่ยมสีหน้าท่าทางผ่าเผยเชื่อมั่น สายตาของขุนนางทุกคนต่างจับอยู่ที่ตัวเขาณเวลานี้ ผู้ที่สามารถต้านทานฉูเป่ยเจียได้มีเพียงพระชามาดา ชะตาของอวินฉางผูกอยู่กับศึกครั้งนี้การแพ้ชนะของศึกนี้ผูกอยู่กับพระชามาดา ภายใต้สายตานับหมื่นพันที่จับจ้อง เหอเสียทั้งเคร่งขรึมและฮึกหาญแงนหน้าดื่มสุราส่งกองทัพออกเดินทางที่องค์หญิงเย่าเทียนยื่นมาให้ด้วยมือตัวเองสายตาจับอยู่ยังใบหน้างดงามขององค์หญิงคลี่ยิ้มบางๆแม้ไม่มีคำกล่าวอย่างฮึกหาญรอยยิ้มนี้ก็เพียงพอแล้ว วาจานับหมื่นพันของเย่าเทียนสลายกลายเป็นการจ้องมองอย่างลึกซึ้ง ทราบดีว่าแม้ไม่นึกอยากที่จะยินยอมมากเพียงใดก็ต้องจากกันในอีกประเดี๋ยวนี้แล้วจึงก้มหน้าลงกำชับเบาๆ พระชามาดาต้องถนอมตัวให้ดีๆ เหอเสียมองนางอย่างสงบฟังคำพูดนี้แล้วชายหนุ่มพลันคลี่ยิ้มกว้างอย่างยินดีเอ่ยด้วยน้ำเสียงผ่อนคลายหากไพเราะน่าฟังว่า มีคำถามหนึ่งที่เหล่าขุนนางสูงต่ำทั่วทั้งอวินฉางล้วนแต่ถามข้ากันหมดแล้ว ข้านึกว่าวันนี้ในยามส่งข้าออกเดินทัพ องค์หญิงจะต้องถามข้าด้วยเหมือนกันอย่างแน่นอนเสียอีกนึกไม่ถึงว่าข้าทายผิดเสียแล้ว ใหญ่ต้องถามด้วยเล่า ในตาเย่าเทียนเปล่งประกายเจิดจ้ากล่าวอย่างมั่นใจว่า พระชามาดาเป็นวีรบุรุษผู้องอาจแห่งแผ่นดินไม่มีทางพ่ายแพ้ให้กับแค่ฉูเป่ยเจียอยู่แล้ว เหอเสียหัวเราะก้องอย่างสมใจหันกายขึ้นหลังม้าผืนธงที่ด้านหลังโบกสะบัดชายหนุ่มกวาดตามองเหล่าขุนนางที่มาส่งสุดท้ายจ้องมองเย่าเทียนที่แต่งชุดเต็มพิธีการอย่างลึกซึ้งประมุขแห่งแคว้นนำเหล่าขุนนางมาส่งเขาออกเคลื่อนทัพด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจะเคยได้สัมผัสเกียรติยศและความฮึกหาญอลังการเช่นนี้เป็นครั้งแรกคู่ต่อสู้ยังคงเป็นฉูเป่ยเจียเช่นเคย เพียงแต่ในวันนี้ผู้ที่ส่งเขาออกเคลื่อนทัพไม่ใช่กุยเลอร์หวางเหอสู้สถานที่ออกเดินทางไม่ใช่เคอหลงแห่งกุยเลอร์แคว้นที่เขาจะปกป้องก็ไม่ใช่กุยเลอร์ ผู้ที่ติดตามข้างกายเขาไม่มีห่างดังเงาตามตัวก็ไม่ใช่ผิงถิงอีกต่อไป หากเขาหิ้วศีรษะของฉูเป่ยเจียกลับมายื่นออกไปต่อหน้าต่อตาพิงถิงซึ่งถูกกักบริเวณอยู่ในวังพระชามาดาจริงๆผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรหนอสายตาของชายหนุ่มกวาดผ่านเหล่าแม่ทัพนายกองที่เตรียมตัวพร้อมสรรพออกเคลื่อนทัพแล้วพลันหันหน้ารับลมชักกระบี่ออกมา ออกเคลื่อนทัพ ล้อรถฝีเท้าม้าค่อยๆเคลื่อนขยับดุจดั่งผืนฟ้าแผ่นดินที่หลับไหลได้ฝืนตื่นสั่นสะเทือนอยู่เลือนราง ดินเหลืองฟุ้งกระจาย นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปอำนาจคุมทัพทั้งหมดของอวินฉางได้ตกอยู่ในมือของเหอเสียอย่างแท้จริงในที่สุดเพื่อที่จะได้รับมือตงหลินเย่าเทียนจำเป็นต้องปล่อยอำนาจคุมทัพนี้ออกไปจากมือทั้งหมดโดยไม่มีการออมรั้ง ดินทรายณชายแดนกำลังจะถูกโลหิตอุ่นระอุราดรดจนเปียกชุ่มกลิ่นคาวเลือดกำลังจะครอบคลุมทั่วทั้งทุ่งหญ้าไม่ว่าผู้คนจะต้องบาดเจ็บล้มตายกันไปกี่คนความแค้นระหว่างเขากับฉูเป่ยเจียความแค้นชั่วชีวิตที่ถูกสวรรค์ลิขิตมาตั้งแต่แรกจะต้องสิ้นสุดลง จะต้องชนะ เงาร่างบนหลังม้าของเหอเสียทั้งหยิ่งผยองและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เย่าเทียนก้าวขึ้นบนแท่นสูงของหอเหนือกำแพงเมือง มองส่งเงาร่างของเหอเสียที่ขี่ม้าจากไป ยอดขุนพลแห่งยุคแผ่บุคลิกอันองอาจห้าวหาญ ที่สูงลมแรงพัดม่านไข่มุกที่ห้อยระลงมาจากมงกุฎหงส์ของเย่าเทียนจนแกว่งไกวไม่ได้หยุดประดุจหัวใจที่แขวนอยู่กลางอากาศถูกสายลมคลั่งโหมพัดดังหวดแส้ พระชามาดาจะชนะ เขาจะต้องเอาชนะฉูเป่ยเจียได้ สีหน้าเย่าเทียนเชื่อมั่น เหล่าองครักษ์ล้วนเฝ้าอารักขาอยู่ห่างออกไปหนึ่งจ้างเศษ ขุนนางที่ข้างกายมีเพียงกุ้ยฉางชิงคนเดียวที่ได้รับคำสั่งให้ติดตามขึ้นมาบนแท่นสูง อัครเสนาบดีวัยกลางคนยืนอยู่ข้างกายเย่าเทียน ในดวงตาอันลึกล้ำประทับภาพเงาหลังของเหอเสียเช่นเดียวกัน เงาหลังนั้นได้กลายเป็นจุดเล็กๆที่กำลังจะลับหายไปณที่ไกลตา กุ้ยฉางชิงเอ่ยเสียงหนัก เฉินมีหรือจะไม่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวพระชามาดาแต่การทำสงครามครั้งใหญ่เพื่อผู้หญิงคนเดียวคือพฤติกรรมที่ไม่ฉลาดอย่างยิ่งไปตลอดกาล การจะเอาชนะทัพใหญ่ของฉูเป่ยเจียต้องสังเวยชีวิตของลูกหลานชาวอวินฉางสักกี่คนองค์หญิงดูเหล่าทหารที่ติดตามพระชามาดาออกเดินทัพไปในวันนี้สิพะยะค่ะ มีไม่น้อยที่เป็นลูกหลานซึ่งยังหนุ่มแน่น ที่เลือดในอกอุ่นระอุของชนชั้นสูงสงครามที่ไม่มีความจำเป็นครั้งนี้หากไม่ถูกยับยั้งเอาไว้แล้วไซในหมู่พวกเขาจะมีสักกี่คนที่มีโอกาสรอดชีวิตกลับมายังเมืองหลวง อัครเสนาบดีวัยกลางคนหันศีรษะมามองเย่าเทียน เวลามีไม่มากนักแล้วองค์หญิงทรงตัดสินใจหรือยังพะยะค่ะ สายลมเพิ่มความแรงขึ้นอย่างกระทันหัน ผืนธงแพรสัญลักษณ์ราชวงศ์อวินฉางณที่ไกลสะบัดดังพึบพับราวกับจะแผดร้องคำรามเย่าเทียนหันหน้าต้านลมสูดหายใจลึกๆบนใบหน้าอันเคร่งขรึมปรากฏประกายเด็ดเดี่ยวไม่ยอมอ่อนข้อ ตัดสินใจแล้ว สายตาเบนไปยังภายในเขตกำแพงเมืองสอดสายมองหาวังพระชามาดาซึ่งตั้งตระหง่านหน้าเกรงขามณที่ไกลตา ไปพิงถิงผู้ขับเคลื่อนสถานการณ์ใหญ่แห่งใต้ล่า ถูกกักบริเวณอยู่ที่นั่น เสียงโห่ร้องอันพลุ่งพล่านกระหึ่มก้องในตอนที่ทัพใหญ่ออกเคลื่อนทัพกระทั่งที่วังพระชามาดาภายในเขตเมืองก็ยังได้ยินอยู่แว่วๆ จุ้ยจวีเงี่ยหูฟังและยิ้มออกมาอย่างกระตือรือร้น ผายกูเนียงเหอเสียออกเดินทัพแล้วเจ้าค่ะ เมื่อไม่มีบุคคลฉลาดเป็นกรดเช่นเหอเสียง ด้วยไหวพริบของพิงถิงการจะหนีออกไปจากวังพระชามาดาน่าจะไม่ใช่เรื่องยากเย็น ตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรกันดีใช้อุบายหรือใช้ยา จุ้ยจวีพยายามคิดอย่างร้อนรน ตอนที่เหอเสียอยู่พวกเราต่างไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพลการตอนนี้จึงไม่ทราบสถานการณ์ทางภายนอกกันเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเรามาสืบการวางกำลังคุ้มกันภายในวังพระชามาดากันหน่อยส่วนเส้นทางข้างนอก เฮ้อ ถ้ามีแผนที่เมืองหลวงของอวินฉางสักใบก็คงดีไม่ทราบว่าในห้องหนังสือของเหอเสียจะมีแผนที่ทิ้งเอาไว้อยู่หรือเปล่าพวกเราไม่สู้ ไม่จำเป็น ผิงถิงเอ่ยออกมาเบาๆ จุ้ยจวีไม่เข้าใจ ไม่จำเป็น พวกเราไม่จำเป็นต้องไปเปลืองสมองคิดหาทางกันเอง พวกเราไม่มีเวลามาก หากไม่รีบฉวยโอกาสนี้หนีไปแล้วก็ ท้อง จุ้ยจวีเหลียวซ้ายแลขวาอย่างระมัดระวัง ลดเสียงเบาลงพูดว่า ท้องของท่านจะถูกดูออกเอานะสิ ผิงถิงก้มหน้าลงมองหน้าท้องซึ่งยังไม่นูนออกมาของตัวเอง ความอ่อนโยนโดยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ถูกกระตุ้นให้พุ่งขึ้นมาเต็มอกในทันที หญิงสาวเอามือลูบหน้าท้องเบาๆอย่างเผลอตัว ค่อยกล่าวกับจุ้ยจวีว่า เจ้าคิดว่าองค์หญิงแห่งอวินฉางรู้สึกอย่างไรต่อเหอเสีย จุ้ยจวีทราบดีว่าคำถามนี้ของพิงถิงต้องมีอะไรลึกซึ้งแฝงอยู่เป็นแน่ จึงนิ่งคิดอย่างตั้งใจก่อนจะตอบว่า ครั้งก่อนตอนที่นางมาข้าได้แอบมองจากที่ไกลอยู่เหมือนกัน นางงดงามมาก ถือเป็นตุ๊กตาหยกคู่กับเหอเสียได้เลยทีเดียว และดูจากท่าทางของนางดูเหมือนนางจะใส่ใจเหอเสียอย่างมาก ใส่ใจอย่างมากจริงๆนั่นแหละ ผิงถิงพยักหน้า ตั้งแต่ครั้งก่อนนั้นแล้ว ข้าก็ไม่ได้เห็นองค์หญิงผู้นี้อีกเลย องค์หญิงเหมือนจะลืมเลือนไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีข้าอยู่ด้วย จุ้ยจวีพอจะฟังความในบางอย่างออกบ้างแล้ว จึงถามว่า ในเมื่อต่างฝ่ายต่างไม่เกี่ยวข้องกัน แล้วเหตุใดอยู่ๆจึงเอ่ยถึงนางขึ้นมาในตอนนี้เล่า พิงถิงเลื่อนสายตาไปจับอย่างขอบฟ้าอย่างแช่มช้า คลี่ยิ้มอ่อนจาง ธนูพาดอยู่บนสาย หนาวแต่ไม่ยิง ไม่ใช่ว่าไม่คิดจะยิงจริงๆ หากแต่ต้องการรอจนกว่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมต่างหาก นางยิ่งแสดงออกว่าไม่สนใจข้า ในใจของนางก็ยิ่งสนใจ นางคิดจะรอจนเหอเสียจากไป จุ้ยจวีก้มหน้าใช้ความคิด แล้วพลันร้องออกมาอย่างตระหนก สตรีขี้หึงเหี้ยมที่สุด แล้วนางยังมีฐานะเป็นถึงองค์หญิงอีก หากนางคิดฉวยโอกาสที่เหอเสียจากไปฆ่าท่านแล้วก็จะทำอย่างไรดี พิงถิงส่ายหน้าอย่างมั่นใจ สตรีขี้หึงนั้นแบ่งแยกด้วยว่าเป็นคนฉลาดหรือคนโง่ เย่าเทียนมีฐานะเป็นองค์หญิงแห่งอวินช้าง ในบรรดาผู้ที่มาขอแต่งงานเป็นจำนวนมาก นางกลับเลือกเหอเสีย ที่ในตอนนั้นกำลังสิ้นไร้ไม้ตอก นางย่อมไม่ใช่สตรีที่โง่เขลาอย่างแน่นอน นางเองก็ทราบดีว่าเหอเสียพยายามทุ่มเทอย่างสุดกำลัง นำตัวข้ากลับมา และยังปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ หากนางบุ่มบ่ามฆ่าข้า ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของนางและเขาจะมีอันจบสิ้นกัน นอกจากนี้หากว่าข้าตาย ต่อให้เหอเสียติดขัดที่ฐานะเจ้าหญิงของนางจนจำเป็นต้องฝืนทนข่มกลั้น ไม่บันดาลโทสะออกมา ชู รู้สึกตัวอย่างตระหนกว่าตัวเองแทบจะเผลอหลุดปากเอ่ยชื่อนั้นออกมาเสียแล้ว พิงถิงหน้าเปลี่ยนสี หุบปากลงทันทีอย่างขัดเคือง จุ้ยจวีฟังเจตนาของหญิงสาวออกแล้ว จึงเอ่ยต่อประโยคท้ายของนางให้ว่า หวางเยี่ยก็ไม่มีทางละเว้นนางอย่างแน่นอน จากนั้นถอนหายใจเหยียดยาวเอ่ยเบาๆว่า ครั้งนี้หวางเยี่ยคงขัดขืนคำบัญชาของต้าหวางเป็นแน่ และตัดสินใจเด็ดขาดที่จะยกทัพมาตีอวินช้าง เขาทำแบบนี้ นับว่า นับว่า ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว อย่าไปพูดถึงอีกเลย พิงถิงลุกพรวดขึ้นยืนทันควัน เดิมทีคิดจะสะบัดหน้าผละจากไป แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดจึงเกิดเปลี่ยนใจกระทันหัน ยืนหันหลังให้จุ้ยจวีอยู่ที่เดิม เอ่ยเสียงหนัก เรื่องระหว่างข้ากับเขาเกี่ยวข้องอะไรกับทหารที่ไร้ความผิดด้วยเล่า ชีวิตที่จะดับสูญไปในการศึกตงหลินอวินฉางครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นบาปของเขาและข้าทั้งสิ้น จุ้ยจวีถอนหายใจทั้งกังขาและปวดร้าว ท่านอยากให้หวางเยี่ยทำอย่างไรกันเล่า หวางเยี่ยยังจะทำอะไรได้ เงาหลังของพิงถิงเหมือนกลายเป็นแข็งทื่อ ครู่ใหญ่ให้หลังจึงค่อยเอ่ยตอบมาเบาๆข้าไม่คิดอะไรทั้งนั้น และเขาก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น กูเนียง ใครเป็นคนกำหนดกันหรือว่าใครจะต้องอยู่ร่วมกับใครไปตราบชั่วชีวิต ไปพิงถิงไม่มีสิทธิ์ไปจากวังจิ้งอานหวาง หรือฉูเป่ยเจียอย่างเด็ดขาด หญิงสาวเอ่ยขัดคำพูดของจุ้ยจวี น้ำเสียงค่อยๆเปลี่ยนเป็นหนักแน่น ข้าได้รับการอบรมสั่งสอนจากหวางเยี่ยกับพระชามาดามาตั้งแต่เด็กว่าต้องจงรักภักดีต่อต้าหวาง ต้องรักชาติ ต้องถือคุณธรรม รักษาสถานการณ์ใหญ่ มาตอนนี้ข้าได้ประโยชน์ใดตอบแทนบ้าง คนเราได้แต่ต้องถือคุณธรรม คำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่โดยไม่อาจมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองสักครั้งบ้างเลยกระนั้นหรือ หญิงสาวหันกลับมาก้มหน้ามองจุ้ยจวีที่นิ่งตะลึง เอ่ยเนิบช้า พวกเจ้าต่างพูดว่าข้าฉลาด คนฉลาดจะทำอะไรก็ต้องมีเหตุผล มีที่มา ถูกคนอื่นถามโน่นถามนี่นับหมื่นพันคำถาม ก็ต้องตอบให้ได้อย่างไรช่องโหว่ จุ้ยจวี ข้าไม่สนใจว่าหวังเยี่ยของเจ้าต้องปวดใจมากเพียงใด หรือมีเหตุผลยิ่งใหญ่เทียมฟ้าอย่างไร ถึงได้กลับมาไม่ทันข้า ไม่อยากจะได้ยินชื่อ ไม่อยากจะเห็นหน้าเขาอีก ข้าไม่ใช่ขุนนางในราชสำนัก ที่การตัดสินใจทุกอย่างจำเป็นต้องมีเหตุผลกระจ่างชัดเจน ข้าเป็นแค่คนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ข้าชอบอะไร แค้นอะไร หรือตัวข้าไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือก ข้าอยากจะพาลูกไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างเงียบสงบ ก็ไม่ได้หรืออย่างไร น้ำเสียงใสกระจ่างดั่งเสียงพิณ ปลายเสียงกระจายหายสิ้น ภายในห้องมีเพียงความเงียบสงัด จุ้ยจวีตอบไม่ออกแม้แต่คำเดียว ใต้หล้านี้ไม่มีเรื่องใดที่สมบูรณ์พร้อมทั้งสองฝ่าย ฉูเป่ยเจียได้เลือกหนึ่งในสองทางไปแล้ว เขาได้เลือกที่จะรักษาราชวงศ์ตงหลินเอาไว้ เลือกที่จะทำร้ายพิงถิง อย่างนั้นก็ให้เขารักษาราชวงศ์ตงหลินของเขาต่อไปเถิด อย่างนั้นก็ให้ปายพิงถิงได้จากไปเถิด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่จนใจมากเพียงใด ก็เป็นการเลือกอยู่ดี ไม่ว่าจะจนใจมากเพียงใด บาดแผลก็เกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีบาดแผลหัวใจจะไม่เจ็บได้อย่างไร ใครเป็นผู้กำหนดว่าใครต้องเคียงคู่กับใครไปตราบชั่วชีวิต ปายพิงถิงก็เป็นเพียงสตรีผู้หนึ่งเท่านั้นใหญ่จึงจำเพาะเจาะจงต้องมาบังคับให้นางคำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่ คำนึงถึงคุณธรรม คำนึงถึงประเทศชาติประชาราษฎร์ ผู้ไร้เหตุผลทำแต่สิ่งที่ไร้เหตุผลมาชั่วชีวิต ก็ไม่มีผู้ใดไปว่ากล่าวตำหนิ แต่ผู้ที่ทำสิ่งใดอย่างมีเหตุผลมาโดยตลอด เกิดทำอะไรตามใจตัวเองเข้าในวันหนึ่ง กลับจะต้องถูกตำหนิอย่างแน่นอน เรื่องราวในโลกมักจะไร้เหตุผลเสียยิ่งกว่าตัวมนุษย์เช่นนี้เอง จุ้ยจวีมองพิงถิงที่น้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วพลันเข้าใจในบัดดล นางยังคงรักฉูเป่ยเจียอยู่ เพราะรักอย่างลึกล้ำ แค้นจึงได้ลึกล้ำ แค้นที่ฉูเป่ยเจียผิดสัญญา แค้นที่ชะตาชีวิตของเขาและนางต่างเป็นเช่นเดียวกัน คือถูกคุณธรรมและสถานการณ์ใหญ่ควบคุมบังคับไปตลอดกาลต้องทนรับความเจ็บปวดดั่งเฉือนเนื้อเถือกระดูก โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เบื้องหน้าคุณธรรมและสถานการณ์ใหญ่ การจะรักษาความรักอันบริสุทธิ์แม้เพียงเล็กน้อยเอาไว้ ช่างยากเย็นถึงเพียงนี้ สิ่งที่หญิงสาวผู้บอบบางคนนี้ต้องการ สิ่งที่นางปรารถนาโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดทั้งสิ้น คือสิ่งซึ่งนางไม่มีทางที่จะได้มาไปโดยตลอดกาลในเมื่อไม่มีทางได้มาก็ละทิ้งไปเสียเถิด ละทิ้งไปแล้วก็ให้หนีจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีก หนีไปจากฉูเป่ยเจีย หนีไปจากความอาฆาตแค้นระหว่างชาติบ้านเมืองที่เป็นดั่งหนอนเกาะกินลึกอยู่ในกระดูก ปายกูเนียงทำในสิ่งที่ท่านอยากทำเถิด ขนตาจุ้ยจวีขยับไหว น้ำตาใสกระจ่างหยดกลิ้งลงมา นางแหงนหน้าขึ้นมองพิงถิง เอ่ยเบาๆ ชั่วชีวิตนี้หากคนเรามีสิทธิ์ตัดสินใจทำเพื่อตัวเองสักครั้งจะดีมากเพียงใด ดุจดั่งชั้นน้ำแข็งที่ใกล้ละลายถูกค้อนสุดท้ายเจาะทะลวง ใบหน้าหม่นเศร้าของพิงถิงกระตุกโดยพลันคุกเข่าลงโดยแรงกอดจุ้ยจวีเอาไว้จุ้ยจวีเองก็กอดนางเอาไว้แน่นกัดริมฝีปากสะกดกลั้นเสียงร้องไห้ จงทำเถิดจงทำเถิดชั่วชีวิตมนุษย์จะรักจะแค้นจะต้องเลือกเองต้องดิ้นรนต้องไล่ตามสายลมบนท้องฟ้าที่ไม่อาจไขว่คว้าได้ อย่าเป็นคนฉลาดอีกเลย จุ้ยจวีพูดปนสะอื้นที่ริมหูอีกฝ่าย จงเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเป็นมารดาที่มีความสุข เป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องคอยตื่นตระหนกระแวดระวังเจ็บปวดใจอย่างลึกล้ำเพราะคุณธรรมและสถานการณ์ใหญ่อีก ทุกผู้คนล้วนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ไม่ต้องไปสนใจไฟสงครามจากตงหลินและอวินช้างหนีไปให้ไกลที่สุดไม่ต้องหันหน้ากลับมาอีกไปตลอดกาล บอกต่อเด็กน้อยที่จะต้องรูปงามแข็งแรงและเฉลียวฉลาดอย่างแน่นอนว่ามนุษย์นั้นแท้จริงแล้วมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ มนุษย์นั้นแท้จริงแล้วมีสิทธิ์ที่จะร้องไห้จนพอใจหัวเราะให้สุดเสียง มนุษย์นั้นแท้จริงแล้วไม่เพียงแต่สามารถที่จะมีเหตุผล หากยังสามารถที่จะมีหัวใจ ใครเป็นผู้กำหนดกันว่าใครต้องเคียงคู่อยู่กับใครไปตราบชั่วชีวิตท่านพูดได้ถูกต้อง เสียใจไปแล้วก็คือเสียใจไปแล้วแค่บอกเหตุผลไม่กี่คำว่าทำเพื่อสถานการณ์ใหญ่ รอยแผลในใจก็จะหายได้อย่างนั้นหรือ ไม่หายไม่หายหรอก วันที่ทัพตงหลินรุกเข้ามาประชิดวันที่เหอเสียออกเดินทางไปจากเมืองหลวงไปพิงถิงกับจุ้ยจวีได้กอดกันร้องไห้เสียงดัง นี่เป็นการร้องไห้ออกมาอย่างเต็มที่ไม่มีการเก็บกักเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มาถึงอวินฉางปล่อยให้น้ำตาไหลพรากพรากออกมาจากหัวใจให้เต็มที่อย่างสาสม ดวงตะวันอันสดใสแห่งเหมันได้ผลักไสชั้นเมฆทางซ้ายขวาออกไปและสาดแสงลงใส่ร่างของทั้งสองอย่างเต็มที่ เพราะมันเข้าใจดีว่าสตรีอ่อนแอสองนางนี้ต้องการพลังเป็นอย่างมาก พวกเราจะต้องหนีออกไปให้จงได้ อืมต้องหนีออกไปให้ได้ พยักหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวแววตาอันมุ่งมั่นพิงถิงเช็ดน้ำตาบนใบหน้าจนแห้งแล้วลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ยืนหยัดตรงยิ่งเสียกว่าเมื่อก่อนภายใต้แสงตะวันสาดส่องดูประหนึ่งรูปปั้นซึ่งเปล่งแสงหลากสี นางมีพลังพลังของนางอยู่ในครรภ์นี่เองเพียงมีชีวิตน้อยๆนี้อยู่ไปพิงถิงก็ไม่อ่อนแอไร้พลังอีกต่อไป นางยืดเอวตรง ยืนหยัดมั่นคง เสียงเหล่าผู้รับใช้ที่ด้านนอกประตูร้องตะโกนดังก้องขึ้นในจังหวะนี้พอดี องค์หญิงเย่าเทียนเสด็จ จุ้ยจวีลุกพรวดขึ้นยืนทันควันหันไปสบตาพิงถิงแวบหนึ่งมาซะเร็วเชียว พิงถิงเม้มปากไม่เอ่ยคำอึดใจให้หลังจึงค่อยเอ่ยเสียงราบเรียบ ไม่เร็วก็ช้าย่อมต้องมาไม่อยากเผชิญก็ต้องเผชิญ ร่วมเดินไปกับจุ้ยจวีเพิ่งจะก้าวออกจากประตูเรือนก็เห็นเย่าเทียนถูกห้อมล้อมด้วยเหล่านางกำนันดั่งดาวล้อมเดือนกำลังเดินตรงมาทางนี้พอดีจึงชะงักเท้าก้มศีรษะลงถวายบังคม เย่าเทียนได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเพิ่งจะก้าวเท้าเข้าสู่วังพระชามาดาก็เอ่ยปากถามทันทีว่าผิงถิงอยู่ที่ไหนแล้วเร่งฝีเท้ามุ่งหน้าตรงมาหาโดยไม่เอ่ยอะไรแม้แต่คำเดียว เดินผ่านสวนดอกไม้ด้านหลังเรือนก็มองเห็นพิงถิงก้มศีรษะถวายบังคมได้แต่ไกลในใจนางเกรงเขม็งฝีเท้ากลับผ่อนช้าลงพิจารณาเงาร่างบอบบางนั้นจากที่ไกลแล้วค่อยเดินเยื้องกรายเข้าไปหาหยุดลงตรงหน้าพิงถิง ถวายบังคมองค์หญิงเพคะ พิงถิงเอ่ยเบาๆยืนค้ำศีรษะก้มลงมองเห็นเพียงลำคอที่ก้มต่ำของปายพิงถิงผิวขาวเนียนเป็นประกายหญิงผู้นี้แม้หน้าตาไม่งดงามแต่กลับมีสิ่งอื่นที่ชวนให้หวั่นไหวใจ เย่าเทียนนิ่งมองเงียบๆอยู่ชั่วครู่ค่อยเอ่ยว่า ไม่ต้องมากมารยาทก่อนจะออกเดินทางพระชามาดาเฝ้ากำชับข้าครั้งแล้วครั้งเล่าว่าให้ช่วยดูแลเจ้าข้าจึงได้จงใจมาเยี่ยมเจ้าโดยเฉพาะ กล่าวไปพลางก้าวเข้าไปในห้องไปพลางในตาดำขลับกวาดมองไปรอบด้านการตกแต่งภายในห้องหรูหรางดงามทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นของชั้นเลิศที่จัดทำอย่างประณีตทั้งสิ้น รูปแบบเหมือนดั่งเป็นห้องของนายหญิงของวังไม่มีผิด เย่าเทียนเลือกนั่งลงยังเก้าอี้ริมหน้าต่างสั่งว่า เจ้าก็นั่งลงเถิด รับน้ำชาร้อนๆที่จุ้ยจวีส่งมาให้สายตาเบือนไปจับอย่างพินโบราณที่ด้านในผ้าม่านจิบชาไปหนึ่งคำ ผิงถิงกับจุ้ยจวีทราบดีว่าเรื่องใหญ่กำลังจะมาเยือนก็ไม่แสดงอาการกระโตกกระตากทางสีหน้าเพียงแสดงท่าทีนอบน้อมอยู่บ้างนิ่งเงียบงันอย่างอ่อนโยน เย่าเทียนมองพินนั้นจนพอใจแล้วจึงค่อยหันมามองพิงถิงคลี่ยิ้มอบอุ่นนุ่มนวลออกมา วันนั้นเจ้าบังเอิญป่วยจึงจากไปอย่างรีบร้อนอยู่บ้างทำให้ข้าเพียงได้ฟังเพลงที่เจ้าดีดไม่มีโอกาสได้สนทนาด้วยสักกี่คำ เจ้าอยู่ที่นี่สบายดีอยู่หรือขาดเหลืออะไรบ้างหรือไม่ ทุกอย่างดีหมดเพคะ เช่นนั้น เย่าเทียนพินิจมองสีหน้าของพิงถิงถามยิ้มยิ้ม คิดถึงบ้านหรือไม่ คำถามนี้ถามออกมาอย่างประหลาดนัก น้ำเสียงอย่างพิกลอย่างมากจุ้ยจวีใจกระตุกวูบสีหน้าตกตะลึง